สวัสดีค่ะ กลับมาเจอสัปดาห์ดวงดีอีกแล้วนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน วันนี้นะคะเราจะมาเมาท์มอยกัน สาม เรื่องคือการเงิน แล้วก็เรื่องเลขมงคล และที่สำคัญที่มาของแหล่งโชคลาภมาจากไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง เจ็ด วันเลย แล้วเราบอกเลยนะคะทำใจให้สบายเราจะได้เป็นเศรษฐีใหม่รับวันที่ หนึ่ง มิถุนากันค่ะ
สัปดาห์ดวงดี
เริ่มกันที่วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ได้ไพ่หนุมานนะคะ การเงินยังหมุนคล่องอยู่ รับมือซ้ายจ่ายออกมือขวา มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นสม่ำเสมอ แต่อย่าลืมว่ามีรายรับสม่ำเสมอเช่นกัน ถือว่ายังลัคกี้อยู่นะคะ ส่วนแหล่งที่มาของโชคลาภถ้าคุณจะซื้อแล้วก็แนะนำเลยนะคะ ให้ซื้อเลขรายได้ของคุณ เพราะว่าช่วงนี้รายได้จะให้โชคให้ลาภค่ะ เพราะเงินมันเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เทพพระอังคารนะคะช่วงนี้การงานการเงินค่อนข้างตึงและฝืดหน่อย คือเหงื่อต้องตก เหงื่อต้องออกถึงจะเงินพรั่งพรูค่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ บางคนเหงื่อออกแล้วไม่ได้เงินแต่คุณเหงื่อออกแล้วเงินเข้าจ้ะ มาดูกันนะคะ ส่วนแหล่งที่มาของการเงินของคุณหรือแหล่งโชคลาภของคุณเนี่ย ต้องซื้อเลขยานพาหนะ หรือเลขการเดินทาง ถ้าช่วงนี้คุณจะไปเที่ยวไหน คุณอาจจะซื้อเลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้ หรือเลขยานพาหนะที่คุณนั่งก็ได้นะคะ ถ้านั่งไฟบินก็ซื้อรอบเอ่อเครื่องบินเลขเครื่องบินหรือเลขไฟที่นั่งก็ได้นะคะ วันพุธค่ะ ได้ไพ่พระทักษะที่มีศีรษะเป็นแพะ ห้ามเลยนะ เตือนเลยนะ คนวันพุธ ห้ามไม่ใครยืมตังค์นะคะ หรือไปกู้หนี้ยืมสินใครหรือใจดีกับใครมักจะโดนทรยศหักหลังโดนชักดาบ ฉะนั้นต้องวางแผนดีๆนะคะ จะได้ไม่มีอะไรกุ้มใจ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันก็ยังพอมีเข้ามาบ้าง ถ้าเงินของเราไม่ได้ให้ใครยืมเงินก็ยังอยู่ เงินก็มีโอกาสจะได้ลาภลอยจากจากการเสี่ยงโชคนะคะ แล้วการเสี่ยงโชคของคุณต้องซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อค่ะ งวดนี้คุณพ่อจะให้โชคคุณนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่วันพฤหัสบดีค่ะ วันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่พญาภารีจับปูทศกัณฐ์นะคะ ช่วงนี้การเงินมันแบบนิ่งๆ ไม่หวือหวา ไม่แย่ แต่ก็ไม่ดีมาก มันอยู่แค่เสมอตัว ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เนาะ ดีกว่าติดขัดนะคะ แล้วก็ลูกหนี้ที่รับปากก็จะใช้หนี้คืนอาจจะผัดผ่อนไปก่อน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้การเงินของคุณสะเทือนค่ะ ก็ยังถือว่าโอเค แต่ถ้าจะซื้อเลขนะคะ เลขที่จะแบบแหล่งที่มาการความเฮงเนี่ยนะ คุณต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน อย่างเช่นวันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงาน เบอร์ต่อที่ออฟฟิศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดของคุณจะเฮงค่ะ มาต่อที่วันศุกร์นะคะ ได้ไพ่เทพพระเสาร์นะคะ บอกเลยค่อนข้างเครียด การเงินตึงมาก วันอื่นๆยังโอเคนะ พอวันเนี้ยวันศุกร์เครียด กลัวหมุนเงินไม่ทัน ก็ดีแล้วค่ะ ก็ยังโอเค ยัง ยัง ยังกังวลอยู่ แต่ให้ระวังนะ ระวังจะเสียเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วย เพราะว่าเราเครียดมาก ก็อาจจะหมดเงินไปกับการเจ็บป่วย ไม่มีเงินแล้วยังต้องมาเสียอีก ฉะนั้นต้องทำจิตใจให้บวก ให้ ให้สดชื่น ถ้าจิตใจดีสดชื่น เงินจะเข้ามาแบบพรั่งพรูเลยค่ะ แล้วถ้ามองในเรื่องของ แหล่งที่มาของโชคลาภลองซื้อเลขยานพาหนะเลขการเดินทางดูนะคะอาจจะมีโชคก็ได้ค่ะวันศุกร์อ่ะมาดูวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ได้ไพ่กุมารทองนะคะการเงินยังมีเข้ามาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่พูดง่ายๆคุณมีรายรับทุกวันอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้ามีรายรับแปลว่าเงินมันยังเข้าอยู่เนาะคุณเนาะอันนี้ก็ happy อยู่นะคะแล้วถ้ามองของแหล่งที่มาของโชคลาภลองซื้ออายุของคนที่น้อยที่สุดในบ้านถ้าในบ้านหลังนั้นหรือที่ที่คุณอยู่ตอนนี้มีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ซื้ออายุตัวเองแต่ถ้ามี เอ่อคนอื่นอยู่ด้วยแล้วคนนั้นอายุน้อยที่สุดในบ้านหรือที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเขาอย่างเช่นอายุเขาเบอร์มือถือเขาหรือเลขที่เขาชอบก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่วันสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่สัจธรรมช่วงนี้นะคะเราจะหมดเงินไปเกี่ยวกับงานบุญงานภาษีสังคมงานเยี่ยมคนป่วยงานมงคลสมรสคือเอาง่ายหมดเงินไปกับเรื่องชาวบ้านเยอะเลยนะคะก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายดีๆแล้วกันแล้วในมุมกลับกันถ้าช่วงนี้คุณเจ็บป่วยหรือมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยคุณอาจจะเอาเงินไปทำบุญให้เขาแทนเขาก็ได้หรือเอาเงินไปให้เขาก็ได้นะคะเป็นการต่ออายุให้เขานะคะส่วนแหล่งที่มาของโชคลาภลองซื้อเลขการทำบุญนะคะวันที่เราไปทำบุญเราทำหยอดตู้ไปกี่บาทหรือไปซื้อเลขที่เราเซียมซีก็ได้ค่ะเพราะคุณจะได้โชคลาภจากการทำบุญอ่ะในไหนแก้วก็พูดเรื่องการเงินไปแล้วแหล่งที่มาของโชคลาภไปแล้วเรามาดูเลขมงคลทั้งเจ็ดวันกันค่ะ วันจันทร์นะคะเลขมงคลคือสองเก้านะคะแล้วก็เก้าเก้าค่ะย้ำนะคะสองเก้าแล้วก็เก้าเก้า วันอังคารเลขนำโชคคือศูนย์ สามกับสามสิบเจ็ดค่ะศูนย์ สามและสามสิบเจ็ด แล้วก็วันพุธนะคะเลขนำโชคคือแปดสิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบสองค่ะแปดสิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบสอง วันพฤหัสบดีเลขนำโชคก็คือแปดสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะแล้วก็สิบเอ็ดค่ะแปดสิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดนะคะ ส่วนวันศุกร์เลขนำโชคคือศูนย์ เจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าเก้าค่ะศูนย์ เจ็ดแล้วก็ห้าเก้า ส่วนวันเสาร์นะคะเลขนำโชคของคุณคือสิบเอ็ดนะคะแล้วก็สี่สิบเจ็ดค่ะสิบเอ็ดและสี่สิบเจ็ดส่วนวันสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะเลขนำโชคของคุณก็คือสามสิบหกและสิบสองค่ะสามสิบหกและสิบสองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจให้แก้วและทีมงานแต่ที่สำคัญถ้ายิ่งไลค์ยิ่งแชร์คุณยิ่งรวยค่ะสวัสดีค่ะ